ชาหมักคอมบูชาบิทเก้น ดื่มกับอะไรก็อร่อย มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตด้วยนะ ชาหมักบิทเก้นเปรี้ยวหน่อย
อืมอร่อยใช่เลย
คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบิทเก้น
ขอเสียง เอฟ ซี หนุ่มเบนซ์ มารุตประถมบันเทิงศิลป์ท็อปไลน์หน่อยจ้า ใครที่อยากติดตามหน้าฮ้านไปชมไปเชียร์ ไปที่ไหนได้บ้าง ไปฟังจากปากเจ้าตัวกันเลยค่ะ
ประถมบันเทิงศิลป์นะครับผมกับฝากงานเบนนะครับผม ได้ยินข่าวว่าประถมบันเทิงศิลป์อยู่ใสนะครับพี่น้องให้ไปเบิ้งให้ไปไปหาหาเบนเลยถามหาเบนไปหากำลังใจเบนไปให้กำลังใจทีมงานประถมบันเทิงศิลป์ครับเขามีงานอยู่ซุมือโดนโดนเทียเขาเข้ามากทม หรือว่าไปตั้งจังหวัดได้ยินข่าวเอ๊ะประถมบันเทิงศิลป์มาเล่นนะกะไปหากันครับไปเล่นน้ำกันยินดีต้อนรับเสมอครับฤดูกาลนี้เราทุ่มทุนสร้างมากๆนะครับผมกับงานโชว์งานแสดงชุดเวทีเครื่องเสียงทุกอย่างนะครับผมเพื่อตอบสนองความต้องการของแฟนๆเดี๋ยวนี้ยิ่งมีสื่อโซเชียลมาว่าอันนั้นเป็นอย่างนั้นอันนี้เป็นอย่างนี้นะครับผมเราก็ต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยๆไม่หยุดอยู่นิ่งแน่นอนครับ
ปีนี้ลำเรื่องอะไรนะ
ปีนี้ลำเรื่องลีลาวดี
เราเราเป็นบทบาทอะไรเรารับ
เป็นพ่อพระเอกแล้วครับ แต่ก่อนก็เป็นพระเอกครับแต่ว่า ด้วยวัยอะเนาะวัยวุฒิ <laughs> แล้วก็อายุเยอะแล้วด้วยนะครับผมก็ ทุกคนใฝ่ฝันครับที่จะเป็นพระเอก เราเคยเป็นมาแล้วเราต้อง ให้คนอื่นเขาเป็นบ้างเราก็มันมันยิ่งใหญ่นะครับกับการรับบทเป็นพ่อพระเอกหรือพ่อพญาเนี่ยครับมันเองเนี่ยเขา ได้ ได้สอนเด็กๆด้วยว่าเออพี่เคยทำแบบนี้มานะพี่เคยทำแบบนี้มานะอย่าลืมกันแล้วกันนะครับเบาย้ำอีกเทื่อนึงนะครับขอกำลังใจจากพี่น้องนะครับให้กับประถมบันเทิงศิลป์และกับท็อปไลน์ไดมอนด์และกับเบนมารุตเองนะครับผมที่สิมอบความสุขให้พี่ให้น้องถ้าบ่มีพี่น้องมาสนับสนุนนะครับเบนกับบ่ได้ ยืนอยู่จุดนี้นะครับบ่ได้มาบอกให้พี่ให้น้องฟังแบบนี้นะครับผมหักกัน หน่อยๆครับแต่หักโดนๆคิดฮอดครับ
โอ้โห น่ารักขนาดนี้ไม่ให้รักได้ยังไงเนี่ย รับประกันรักกันนานแน่นอนค่ะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย